พีคมิ้นท์จีบนอกจอให้เป็นไปตามธรรมชาติ
สมัครลงข่าวฟรีที่เว็บไซต์ prvariety.net ข่าวประชาสัมพันธ์ออนไลน์ ลงข่าวประชาสัมพันธ์ง่ายๆ ได้ด้วยตัวคุณเอง ก่อนไปรับชมรับฟังกันนะคะ ขอกำลังใจคนละ1ไลค์และคนละ1 Subscribe แล้วไปฟังกันได้เลยค่ะ
กลายเป็นคู่จิ้นคู่ใหม่เรียบร้อยนะคะสำหรับพระเอกหนุ่มอย่างกองทัพพีคและนางเอกสาวอย่างมิ้นท์รัญชน์วลี ที่แม้ว่าซีรีส์เรื่องดวงใจเทวพรหมตอนดุจอัปสรยังไม่ on air แต่กระแสแฟนคลับเนี่ยจิ้นกันแรงมาก เพราะทั้งคู่เนี่ยพร้อมใจกันปล่อยภาพโปรโมทละครแบบน่ารักมากๆ และงานนี้นะคะ ทั้งคู่เนี่ยได้ให้สัมภาษณ์พร้อมกับเปิดใจว่าสนิทกันจริง ๆ แต่จะจีบหรือเปล่าให้เป็นเรื่องของธรรมชาติ และเป็นเรื่องของอนาคต ด้านของมิ้นท์นะคะ บอกว่านอกจอเนี่ยให้ไปตามส่องใน IG ของมิ้นท์และพีคค่ะ ส่วนด้านของพีคฝ่ายชายนะคะ ถามว่าจีบไหม เอาเป็นว่าให้เป็นเรื่องของธรรมชาติ ตอนนี้เนี่ยเราทั้งคู่สนิทกันมากครับ ทั้งครอบครัวตั้งแต่ไหนแต่ไรก็สนิทกัน ชอบทำบุญเหมือนกัน มีการไปเล่นกีฬาด้วยกัน ถ้าแฟนๆอยากลุ้นก็แล้วแต่เลย ให้ทุกอย่างเนี่ยยืนยันว่าเป็นไปตามธรรมชาติครับ เป็นอีกหนึ่งคู่นะคะที่รอลุ้นรอติดตามต่อกันได้เลย และนี่ก็คือคู่จิ้นคู่ใหม่นะคะสำหรับกองทัพพีคและมิ้นท์รัญชน์รวี ไปติดตามทั้งคู่ได้ทางซีรีส์ดวงใจเทวพรหมกับตอนดุจอัปสรค่ะ และถ้าเพื่อนๆชอบช่องของเรานะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตามไว้ให้ด้วย อยากให้เรานำเสนอเรื่องราวเรื่องใดที่น่าสนใจ คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยค่ะ
เพราะการบริการคือหัวใจสำคัญของธุรกิจของคุณ เลือกหูฟังที่ใช่เพื่อใช้งาน Contact Center ต้อง VT Headset